ไม่ดีทำลายจูนให้เขา พี่ญาจะคิดแทนให้เขา เหมือนหนึ่งใน อันเนี้ยข้อหนึ่ง คิดว่าโต จะ พี่ญาก็ไม่ได้โตนะ
แต่แม่ค้าถ้าไม่มีพี่ญาเขาก็มาไม่ได้เหมือนกันนะ
ต้องอาศัยซึ่งกันและกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ร้านปลาหมึกไม่ต้องชิมแล้วมั้ง
กินแล้วหมดแล้ว
ไป เจ้าใหม่อร่อยห่อละ20เหมือนเดิม
อันนี้ชิมใช่ไหม
เมื่อวาน
อ๋อ
เนี่ย คือพี่ญาบอกว่าวันนี้กล่องหมดอีกแล้วเนี่ย
พี่ เหรอ